ใครชอบกินเฝอเนื้อนะคะ แล้วก็ต้มน้ำซุปไม่เคยอร่อยนะคะ ดูคลิปนี้นะคะ เฝอเนื้อที่เราไปกินตามร้านอร่อยๆเราสามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้าน แล้วก็สูตรนี้ปู้ได้มาจากเพื่อนที่เป็นชาวเวียดนามสมัยที่อยู่อเมริกาค่ะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็รับประกันว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เริ่มต้นก็จะจี่เครื่องก่อนนะคะ ก็จะเอากระทะตั้งไฟใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเอาขิงเป็นขิงแก่นะคะ หอมใหญ่กระเทียมรากผักชี อบเชยนะคะ มีข่าสักแว่นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโป๊ยกั๊ก แล้วก็ลูกกระวานค่ะ จี่ทั้งสองด้านให้มีความเกรียมนิดๆนะคะ เทคนิคนี้นะคะจะทำให้ตัวน้ำซุปของเรามีความหอมค่ะ เมื่อจี่ได้ที่ทั้งสองด้านดีแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน จากนั้นก็นำกระดูกนะคะ เป็นกระดูกข้อวัว ที่เราล้างน้ำนะคะ ทำความสะอาดดีแล้วลงไปจี่ต่อเลยค่ะ เราจะจี่กระดูกนะคะ ให้มีความเกรียมนิดๆค่ะ พอด้านหนึ่งได้ที่แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ แล้วก็จี่ต่ออีกด้านหนึ่งจนเกรียมเหมือนกันค่ะ จี่แบบนี้จะทำให้กระดูกนะคะ เวลาที่ไปต้มน้ำซุปนะคะ จะมีความหอมมากๆ หรือว่าใครจะใช้วิธีใส่ในหม้ออบ หรือว่าเตาอบก็ได้ค่ะ นำกระดูกที่จี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็เติมเครื่องสมุนไพรลงไป ปูจะใส่ใบเตยลงไปสักมัดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ ใส่น้ำตาลกรวดลงไปด้วยนะคะ เวลาต้มน้ำซุปที่ทำก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะ ควรที่จะใช้น้ำตาลกรวดนะคะ มันจะให้ความหวานแบบละมุนค่ะ จากนั้นก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เป็นน้ำสะอาดน้ำกรองนะคะ เอาเติมลงไปให้ท่วมกระดูกเลยค่ะ ปริมาณน้ำก็ประมาณ 4 ลิตร จากนั้นปูจะนำหม้อไปตั้งไฟเตาถ่าน เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ พอน้ำซุปเดือดรอบแรกค่ะ ก็จะเติมเกลือลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ปูจะใช้วิธีการปรุงเครื่องปรุงไปเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งทัพพีใหญ่นะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ก็ครึ่งทัพพีเหมือนกันค่ะ ทัพพีอันนี้เป็นทัพพีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็พอดีปู้ไม่มีตัวซุปเนื้อนะคะ ปู้จะใส่เป็นซุปก้อนไก่ รสไก่ลงไป 2 ก้อน แล้วก็ตามด้วยซอสเห็ดหอม สักครึ่งทัพพีเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ เวลาที่เราต้มเราตุ๋นกับตัวเตาถ่านเนี่ยค่ะ ข้อดีของเขาก็คือเตาถ่านนี่ไฟมันจะค่อยๆมอดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเฝ้าก็ได้ ใช้เวลาตุ๋นประมาณสัก2ชั่วโมงครึ่งค่ะ น้ำก็จะงวดลงมาแล้วนะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ โอ้โห น้ำซุปนะคะ มีความหอมหวานกลมกล่อม อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ปูไม่มีเนื้อที่จะต้มลงไปในหม้อน้ำซุปรวมกับกระดูกหมูนะคะ แต่ว่ามีตัวเนื้อสไลซ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะลวกเส้นก่อนค่ะ ใช้เป็นเส้นเล็กนะคะ ลวกแค่แป๊บเดียว จากนั้นก็นำเส้นเล็กใส่ชามรอไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ก็จะมาลวกตัวเนื้อสไลซ์นะคะ ตัวเส้นก็คลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวเอาไว้ก่อนค่ะ ทีนี้ก็มาลวกเนื้อสไลซ์นะคะ เราจะลวกแค่พอสุกค่ะ ไม่ลวกนานนะคะ เดี๋ยวเนื้อเราจะกระด้าง เนื้อดีๆนี่ลวกแป๊บเดียวค่ะ ทีนี้ก็จะตักน้ำซุปราดลงไปนะคะ ปริมาณก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชีซอย กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยตบท้ายค่ะ สูตรนี้ได้ลองทำแล้วนะคะ ปู้รู้สึกว่าใกล้เคียงกับร้านเฝอร้านประจำของปู้ที่เมืองเพรสเซนตันที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบสูตรนี้กันนะคะ ใครนำไปทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาบอกกันได้นะคะในคอมเมนต์ค่ะ ปู้รออ่านอยู่ค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ